สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องมื้อนี้มาเก็บแตงกวาครับนี่เริ่มเก็บมื้อแรกครับหนาวอยู่อู้ย อากาศมันเย็นแห้งครับนี่ เป็นแตงใหม่ครับเนี่ย โจหลายอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าผมจะเก็บออกก่อนครับมันเป็นหน่วยเงาครับนี่ พวก เริ่มแรกผมจะเอาออกเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ถือว่างามอยู่ครับนี่ ว่าดินมองนี่มองผมล้างคุ้ยครับนี่ยามเช้าผมเอาคุ้ยออกมาล้างครับนี่ มันก็ขี้มันติดมาแน่ยังแน่ครับพี่น้องมันก็เป็นปุ๋ยครับอยู่นี่ นี่ครับพี่น้อง ซ้ำนี่ก็ถือว่างามอยู่ครับนี่ แจ้งหน่วยกกมันครับนี่ ยังกัดวะลงมา มันเห็นเงามันไหม ครับพี่น้องจอก็งามเด้อครับนี่ เพราะว่าหน่วยเงาผมต้องเอาออกครับพี่น้อง มันบ่ใหญ่ดอกครับนี่หน่วยเงา เริ่มแรกครับนี่สิซ้ำนี่ครับ ผมบ่ได้ปิดทิ้งแต่เทื่อแรกครับ มัน ขวางเข้าไว้ครับนี่
เล่น
โอ้ตัวหน่วยสอง
บ่
โขสอง ไอ้นี่พี่น้องต้องเริ่มเก็บออกก่อนครับนี่ ครับเห็นแล้วครับ ก็บุ้งบ่ลูกงา นี่ มันกินใบครับพี่น้องจักนอนจักบุ้งครับนี่ นี่หยังบักแมงเต่าทองครับนี่
ดอกหล่น
เป็นดอกอันนั้นเขา ดอกนำทางซื่อๆครับโอ้นี่พี่น้องปลูกไว้อยู่ครับนี่ นี่ครับสองหน่วยครับนี่พี่น้องผมต้องเอาออกก่อนครับนี่ เงี้ยวมาคุบเขียดแล้วครับผมเบิ่งแล้วนี่ เพราะว่าดินมันซุ่มครับเขียดโม่ก็มายามคืนครับบัดนี้ แมวก็มาไล่คูบครับนี่เลาะนี่ มันถือใบเตี้ยงครับนี่ ครับพี่น้องได้หลายหน่วยอยู่ครับนี่ เบิ่งลงมาครับ โอ้ มีแต่กำลังจอครับพี่น้อง เพราะว่ามันกำลังล่มพุ่มครับ นี่เด้อลงมา นี่บ่
ต้นมันน้อยอยู่
กำลังเริ่มแรกครับนี่ โอ้นี่ครับเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยลงมา นี่ครับหน่วยกำลังเริ่มครับนี่ จอทุกคอคือกันครับนี่ แต่ว่าผมต้องเก็บหน่วยเงาออกก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ หน่วยแรกครับนี่ นี่ลงหน้าเบิ้งในพอทั้งนั้นเนาะ บังใบ นี่ครับพี่น้อง ผมปลูกแบบปล่อยข้านเลยเด้อครับพี่น้องผมปลูกเฟืองครับนี่ มองนี้โอ้ย มองนี้มันเป็นขี้ควายครับนี่ผมล้างอยู่นี่ประจำครับ เลยมาไถปลูกร่องปลูกเบิ้งของครับ
นี่ดิแม่นบ่ มันควรได้
ลงหน้ากับเบิ้งว่าพี่เหงามันอยู่พี่
บ่
ว่าไม่เห็นพอจะเก็บต้นหน่วยเหงามันออก โอ้โจหลายลุงอ่ะกำลังงามครับพี่น้องนี่ ว่ามันกำลังล่มคุ้มครับนี่ ตรงนี้เห็นแล้ว นี่ครับพี่น้อง ผมจะเก็บออกก่อนครับนี่หน่วยเงาครับนี่ หน่วยเริ่มแรกมันครับนี่ งามอยู่ครับนี่ ผมก็ปลูกบ่หลายหรอกครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินครับนี่ปลูก
นี่ดิแม่นบ่พ่อมันคือหน่วยใหญ่แท้
ไอ้หน่วยแรกครับพี่น้อง หน่วยเงาเขาครับนี่ผมต้องเอาออกครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ว่าเตี้ยงผมปลูกหลายซ้ำหลายส่วนพี่น้องนี่ หมู่นี้กำลัง บ่ทัน ล่มคุ้มครับหมู่หนึงก็ล่มก่อนแล้วครับนี่ ว่าผมปลูกแล้วแมงซ้อนมันกัดครับผมก็เลยปลูกซ้ำใหม่ครับนี่
อู้สองหน่วย
ไหน โอ้ยแมวนะลูกงามมาขุบ โอ้ งามแท้ลูกงามเลย
คือเขียวเขียว
มันงาม ดินมีแต่ปุ๋ยขี้ควาย นี่ครับพี่น้องผมต้องเอาออกครับหน่วยเงานี่ แม่นนี่เด้อครับนี่จอ ทุกขอครับนี่ โอ้ยลูกงาม
เน่า
นี่นะ
แม่นบ่ยังเจาะดาก
มีหยังจอบ่ เสียแล้วครับหน่วยนี่ ย้อนทิ่มครับ เห็นบ่ลูก เอ็ดว่าแล้ว เอาแต่หน่วยเงาเงามันออก นี่บ่มีฟ้า บ่แมวมันมาคุบ แมวมาไล่คุบเขียดครับพี่น้อง มันก็คุบถือใบครับมันก็ตายหักการหักใบหมดครับ โอ้นี่ลูกงา โอ้หน่วยงามพี่น้อง เบิ่งครับนี่ระบบ จอครับนี่ จอทุกขอครับเพราะว่ามันหลายรุ่นพี่น้องนี่ก็รุ่นนึงอีกครับนี่ เพราะว่ามันว่างครับผมก็เอามาปลูกซับอีกครับนี่ มันเลยเป็นคนละรุ่นครับแม่งก็โจ้ใบคักครับพี่น้อง นี่ผมจะให้เบิ้งพี่น้องนี่ฟังนี่ครับนี่มันโจทุกขอเลยครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวเห็นเลยครับนี่ เดี๋ยวผมจะตัดก่อนครับพี่น้อง ต้องเอาออกก่อนครับพี่น้องโอ้ได้หน่วยใหญ่เถอะลูกนะ
ไว้โดน
มันงามนะปุ๋ยโคกบ่ ว่าปุ๋ยมันหลายอยู่นี่ โอ้ แม่ หน่วยเงาเขาต้องเอาออกนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ลงมาฟัง โลนี่บ่ทันหน่วยนำเขาเลยลุงงานนี่มันงาม มอง กล้วย อุ้ยพี่น้องผมจะให้เบิ่งครับนี่ เบิ่งมันจอครับนี่ เต็มเลยครับพุ่น อู้ลุงงาถอยไปทางพุ่นมีแต่จอครับนี่กว้างกันเลยครับนี่ มันค่าแต่งามครับพี่น้องโลนี่มันปุ๋ยขี้ควายหลายครับนี่ มันเป็นบวกครับอยู่นี่ ผมล้างกล้วยตลอดครับอยู่นี่ แต่งามโพดเลยลืมหน่วยครับนี่อุ้ยลูกงาบึงมึง นี่พี่น้อง มันจะจอเลยครับนี่ ทุกคอเลยครับนี่ เต่าทองนี่ เรียบร้อยครับพี่น้อง เต่าทองหลายครับพี่น้องเบิ่ง นี่ ต้องกำจัดครับดีดออกครับนี่ ลูกงานี่มาเบิ่งเบิ่ง เบิ่งจอเบิ่งนี่ครับพี่น้อง ว่ามันจอคักๆครับนี่ ออกเต็มเลยครับพี่น้อง เบิ่งลงมา มีแต่โจเด้อครับนี่ กันว่ามันหน่วยใหญ่เดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับมื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องนี่ ก็แต่งเงาครับนี่ ผมปลูกกับบ่หลายครับนี่3ร่องครับนี่ผมเฮ็ดแบบปูเฟืองครับนี่ ปล่อยน้ำใส่ร่องเลยครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับนี่ นี่ก็เป็นข้าวโพดครับพี่น้องเดี๋ยวก็เริ่มออกดอกแล้วครับนี่ หนอนก็หลายหลายพี่น้อง กินยอดจนเหียนหมดครับนี่ นี่ลงงาเบิ่ง หน่วยเงาเด้อครับพี่น้อง ถ้าเบิ่ง ตอนมันใหญ่อีหลีเดี๋ยวผมจะเก็บให้เบิ่งครับพี่น้อง ประมาณจัก2 มื้อเนาะลงงา2 มื้อ 3 มื้อนี่
บางอันยังบ่ออกเลย บางอันยังบ่ทันออกเลยทั้ง
มันบ่ทันได้อันนี้เนาะ ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ